เมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลยครับทุกคน คือประมาณตีสองกว่าๆ ผมได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากข้างนอกห้อง เสียงเหมือนคนกำลังครวญครางเบาๆ ตอนแรกผมก็คิดว่าหูฝาดไปเอง เลยพยายามข่มตาหลับ แต่เสียงมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนผมทนไม่ไหว อะไรวะเนี่ย ใครมาทำอะไรแถวนี้ดึกๆดื่นๆ ผมบ่นกับตัวเอง แล้วค่อยๆย่องไปที่หน้าต่าง เปิดม่านแอบดู เห็นเป็นเงาตะคุ่มๆอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน ใจผมนี่เต้นรัวเลยครับ ผมตัดสินใจคว้าไฟฉาย แล้วค่อยๆ เปิดประตูบ้านออกไปอย่างเงียบที่สุด พอเดินเข้าไปใกล้ๆ เท่านั้นแหละ ผมแทบจะปล่อยโฮ ที่แท้ก็เป็นเจ้าเหมียวที่บ้านกำลังคลอดลูกนี่เอง โอ้ ไม่เป็นไรนะเจ้าเหมียว เก่งมากเลย ผมพูดพลางลูบหัวมันเบาๆ สรุปว่าเสียงปริศนาเมื่อคืน ไม่ใช่ผี ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นคุณแม่แมวที่กำลังให้กำเนิดชีวิตน้อยๆต่างหาก โล่งอกไปที นึกว่าจะได้เจอเรื่องสยองขวัญซะแล้ว